โอ้ติดยัง
เดี๋ยวละ เดี๋ยวไปถ่ายตรงไหน
พอดีดึงคือนั่นนี่ เอาทุ่นขึ้นนะครับ ดูว่าไปนู่น มองไม่เห็นแล้วไม่พอได้แล้ว โอ้ โอ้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 บอ บอไปทำผุนแล้ว
เดี๋ยวหน้าจะบัก
ไปทำผุนแล้ว ถอยไม่เลย อืม บอมี
มันเล่นในในหน้าไหมมันเป็นเส้นโอ้
โอ้
ลูกมันเอาไว้ทั้งตัวเลยแก
เออ <laughs> ดึงเชือกครับดึงเชือกกงปู อันนี้ก็มาเอากรงดักปูนะครับ นั่นตีว่าแล้ว <laughs> บ่ตีก่อนนะโอ้จะตาทั้งว่านั่นคือเฮ้ยกู โอ้ย
ไม่ลองก่อนมา
Går.
ก่อนจะพูดกับตัดไป เมื่อวาน เราดึงขึ้นมาเปียกดึงขึ้นเรื่อยๆ
โอ้หนักเดี๋ยวมันหนัก
มันก็ยังดึงมือเลย
เอ้ย
หนักแสดงว่าเยอะ
โอ้ยมันเลิกเนาะหนักเนาะ โอ้ย
เจ็ดสิบเมตร ลงมาแล้วหกเมตรเมื่อกี้
เจ้าของช่องคุยกับตากล้อง
เออ
เอาไง
ฮะ
เอาไงจะให้ถ่ายยังไง
บ่ต้องท้ายเอาไว้ก่อนมันดึงกันติดก่อนเนาะ ที่ท้ายอะไร มันเครื่องมันยังไม่ติดเลยมันโยงไม่ได้ มันบอกมัน มันหนักนะเนี่ยพยายามเบาๆเนี่ย เออ เออโอ้ย โอ้ย ฮะ โอ้ เดนยากเนาะ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย โอ้ย ก็แม่นเนาะ เอ้ย โกโก้ เอ้ย ได้ปะ ฮะได้ปะ เสียงดังครับเสียงดัง มาเอากงปูนะครับ ผู้ไทยเนี่ยล่ะ ไปดูเลย ยอดแสงวะ ยอดแสงวะ ล่นล่น ถ่ายนี่หรอถ่ายแล้วพูดนี่หรอเนาะกล้องไม่ใช่พูดถ่ายกล้องเลย โอ้โห
นะโอ้มีปูด้วย
เขาได้ปะ ฮะไม่มี
อืม
มีมีนะตัวหนึ่ง
มีขอบคุณมี่อ่ะ เยอะเกินไปตอนนี้พวกเราก็ไม่มีถุง
โอ้ครับโอ้
Når vi kan, så er det å fiske krabbe.
ฮู้ อ๋อ เหตุจะได้ล่ะ
เอาไว้ท้องเรือ
ถ้าเธอไปขายได้ยัง เขาไอ้มี่อ่ะไหน
ฮะ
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 ไหนจะไม่อีกอ่ะ
ยังไง
มีแต่ตัวสวยๆอย่างนั้น
เออ
อันเหยื่อยังเต็ม
พอดีพอดีเลย
รอให้กูตกไปกัน เอาขายไปโอ้ตรงนี้
อืม
ไม่ต้องขายมาก
เหตุจะได้บ้านี่
อ่ะ สาธยายได้
ฮะ สาธยายอันนี้คือปูที่เราตกได้นะครับเมื่อคืนเราวางไว้ตอน ตอนสามทุ่ม นี่นะครับทุกคนปูคิงแครบ ใส่เหยื่ออันนี้จะเป็นเหยื่อ เหยื่อยังเหลืออยู่ครับปลา ปลาอะไรปลาปลาทดปลาใส่ปลาทด ปลาใส่ครับ อ่า โอ้ไปตั้ง
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาดู การตกปูนะครับ สำหรับกรงที่เราโยนลงไปก็ ทุกคนก็จะได้เห็นว่าเราได้ประมาณไหนนะครับ แต่ที่นี่ก็มีกฎระเบียบของเขาอยู่นะครับ ว่าจะตกปู ได้ประมาณไหนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ